นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงพินขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่วันที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่หากท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ต้องแจ้งเหตุก่อนการเลือกตั้งภายใน เจ็ด วันและหลังจากการเลือกตั้งเสร็จภายใน เจ็ด วันโดยแจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอและสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองอุดรธานีและหากพบว่าไม่มีรายชื่อหรือมีรายชื่อบุคคลอื่นในทะเบียนบ้านขอให้เจ้าบ้านยื่นคำร้องเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอณสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองอุดรธานีภายในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเรา
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
หลักฐานที่ใช้ในการเลือกตั้งได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนบัตรหรือหลักฐานที่หน่วยงานของรัฐออกให้หากท่านสงสัยประการใดสามารถติดต่อได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงพินโทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ศูนย์ สี่ สอง สอง หก สาม หนึ่ง เก้า หก เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เราอย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที